ตับเนี่ยทำหน้าที่ผลิต น้ำดีแล้วก็ขจัดสารพิษออกจากร่างกาย ตับนี้ยังมีอีกหน้าที่หนึ่งเมื่อกี้ที่ผ่านมาแล้วก็คือสะสมไกลโคเจนถูกไหมครับ ส่วนถุงน้ำดีนั้นทำหน้าที่เก็บน้ำดีนะครับ อ่าแล้วก็ ทำให้น้ำดีข้นนะครับ น้ำดีที่ตับผลิตแล้วเนี่ยมันก็จะไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีนี่แหละครับ อ่าแต่คราวนี้เนี่ย ลำไส้เล็กเรานะครับ ทำหน้าที่เป็นปล่อยน้ำดีออกมาย่อยไขมัน อาหารที่เรากินเข้าไปจะผ่านลำไส้เล็กก่อนไปเข้าลำไส้ใหญ่ถูกไหมครับดังนั้น น้ำดีเนี่ยจะถูกปล่อยอยู่ที่ลำไส้เล็กนะครับ เข้าไปย่อยอาหารก่อนนะครับ พอย่อยเสร็จปั๊บค่อยไปสู่ลำไส้ใหญ่นะครับ อีกตัวหนึ่งตับเราเนี่ยมันจะมีสองตับนะครับ ก็คือตับ ใหญ่กับตับอ่อนนะครับ ตับที่ทำหน้าที่ขับพิษนะครับ แต่ตับอ่อนเนี่ยทำหน้าที่สร้างน้ำย่อยนะครับ คือตัวเอนไซม์นะครับ เข้าไปช่วยย่อยไขมันโปรตีนนะครับ อ่าดังนั้นเนี่ยเอนไซม์ไลเปสที่พูดเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ตัวทำหน้าที่สร้างนั่นคือคือตับอ่อนนะ มันไม่ใช่ตับตัวใหญ่นะครับ อ่าให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวตับอ่อนนี้ก็เป็นตัวสร้างอินซูลินนะครับ ที่ไปควบคุมระดับน้ำตาลด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ย ตอนที่เราเข้าคอร์สนะครับ เราดื่มน้ำมันมะกอกใช่ไหมครับ สิ่งที่เราจะได้ดื่มด้วยก็คือดื่มน้ำดีเกลือ อย่างน้อยเนี่ยก่อนที่จะดื่มน้ำมันมะกอกสองชั่วโมงนะ เราจะได้มาดื่ม